ครับเดี๋ยวผมปรับหน้ากล้องก่อนนะครับเพื่อนๆครับแหมมืดจริงๆเลยมืดกับมันกับบ้านเมืองไทยตอนนี้เลยครับ ปรับหน้ากล้องก่อนนะ ปรับแล้วนะครับเพื่อนๆครับ ผมเนี่ยก็มาจากงาน สวดอภิธรรมคุณพ่อนะครับของท่านสสเจี๊ยบ อมรัตน์โชคประมิตรกุลนะครับ คราวนี้
สองงานแล้วค่ะ งานป้าต้อยด้วย
ใช่ครับแล้วก็นี่คราวนี้ได้ข่าวว่า มีผู้ร่วมอุดมการณ์ของเราโดนจับมาครับก็เลยพูดกันไปพูดกันมาว่าเราแวะมาหาเขาหน่อยได้ไหม เพราะว่าบางคนก็บ้านอยู่ไกลบางคนก็บ้านอยู่ใกล้แต่ว่าแวะมาหาเขาหน่อยเพื่อจะได้ ดูว่าเขา เป็นยังไงบ้างครับ น้องอะไรนะชื่อเล่น
ชื่อน้องก้อง เด็กรามค่ะ
น้องก้อง
เด็กวิทย์วะราม
ครับน้องก้องเนี่ยเขาโดน
ปี 2หรือปี 4จ้ะ
นะครับโดนข้อหานะครับแล้วก็ ด้วยความห่วงใยครับก็เลยตามมาดูครับมาดูว่าเป็นยังไงบ้างครับเดี๋ยว ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นข้างหน้านะครับเราก็จะได้เห็นภาพไปพร้อมๆกันเลยนะครับ
หนูเป็น
นะครับ
FC ของเด็กคนนี้นะ มันมีเอกลักษณ์
น้องก้องน้องก้องน้องก้อง
เป็นของตัวเองมาก เวลาคุยเนี่ยเรียกเสียงหัวเราะได้เยอะ
น้องก้องนะครับ
อ๋อ ที่ว่าคนนครว่าอะไร อะ
ไม่ใช่
เนี่ยกำลังนึกอยู่ว่า
ไม่รู้ว่าคนใต้หรือเปล่า
คน ใต้ที่ไปขึ้นที่เรือนจำเราอะนะ
ไม่
อันนั้น
ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะ
นครนั่นคือน้องกุ๊
อ๋ออ๋อผู้ชายนะ
กรามคำแหงอันนั้นหัวหน้า
อ่า
อันนั้นจะเป็นหัวหน้าแก๊งเป็นแกนนำ
แก๊งเนี้ยหัวหน้าทีหนึ่ง
อ๋อ
น้องฟุกน้องเก่ง
ก็เพื่อนๆครับผมก็พาเพื่อนๆมาที่สน.บางแก้วนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามีอะไร มั่งนะครับ เก็บหูฟังก่อนนี่ครับ แล้วก็ รู้ว่าดึกนะฮะผมรู้ว่าดึกนะครับแล้วก็
มันเพลินค่ะ
เพราะว่า
จริงๆแล้วเรานึกว่าแค่ประมาณ2 ทุ่ม
เรามาจากนครปฐมเราก็มาเรื่อยๆเพราะว่าเรามีเพื่อนพี่น้องเยอะครับเราก็ส่งพี่น้องมาทีละจุด2จุดนะฮะ
โอ้
คือถ้ายอยส่งพี่น้องลงที่โน่นที่นี่ครับเรามาทางด่วนไม่ได้เพราะเราญาติเยอะพี่น้องเราน่ารักนะครับเราต้องดูแลกันนะครับ นั่งกระบะหลังกันมา ก็เลยเป็นที่มาว่าเราเดินทางช้ามาถึงที่นี่ช้าครับ
ดูพี่เล็กไลฟ์แป๊บเดียวขึ้นมารัวๆๆกี่คน
นะครับ
26 คนแล้ว
เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวพอลงรถแล้วน้องแอนก็ถือกล้องไปนะ
โอเค
ก็คืออธิบายให้เพื่อนๆฟังนะครับแล้วก็ถือโอกาสนี้สวัสดี
เฮ้ยไม่ใช่ไม่อยู่แล้ว
อืมไม่เห็นเลยเงียบสนิทเลย
เออ
แก
ถามก่อน
ฝั่งนี้หรือเปล่า
ว่า ต้องถามอย่างเดียวครับตอนนี้เราไม่มีข้อมูลเลย
ลงหายอด
ถ้าอย่างไรเราก็ได้ไปส่งพี่น้องเราขึ้นรถไฟฟ้าทันครับ
จะมีประโยชน์
นี่วะที่นั่งอยู่ตรงนี้กันนะ ใช่ไหม ใช่เด็ ใช่ไหมใช่ไหมแอน
อ๋อนั่นไงกุ๊กอ่ะ กุ๊กอยู่
น้องกุ๊ก
กุ๊กรามคำแหงอยู่นี่ไหมครับ อ๋อเราเจอแล้วครับ เราทราบข่าวว่าพี่น้องเรา
เอาโล่ง
พี่อเล็ก ก็บอกเที่ยงคุณ
เจอปัญหาครับเราก็เลยตามมาดู
น้องๆไปซื้อข้าวกันดีแต่เดี๋ยว
เดี๋ยวปิดประตูด้วยนะครับ
ไปซื้อน้ำซื้ออะไรพวกนี้ครับแม่
อยู่ในมุมมืดนะครับเดี๋ยว
ครับ
ผมกำลังตั้งคือผมไลฟ์อยู่แล้วก็ มาจากงานศพนครปฐม
อ๋อ
แล้วกะว่าจะกลับบ้านกันแล้วล่ะแต่ว่าคิดว่ามัน พูดถึงก็ตามมาดูหน่อย
ครับพวกผมนอนนี่กันพี่อเล็ก เมื่อคืนนอนสอนอทุกสองห้องคืนนี้เปลี่ยนสถานที่
โอ้โห
มานอนนี่กัน
เดี๋ยวนะฮะ โอ้โหขา เพื่อนๆครับ
สวัสดีครับ
รู้สึก อยู่ในมุมมืดนะฮะ เราจะ
ต้องไปศาลพรุ่งนี้ครับ
อ๋อแล้วเพื่อนๆกลับหมดแล้วเหรอ
เดี๋ยวไปเดี๋ยวมาครับไปน้องมันอยู่รามต่อครับแล้วต่อ
ไปอาบน้ำเดี๋ยวมาครับ
โอ้เราไม่เห็นอะไรเลยเห็นความมืดนะครับเดี๋ยว เราจะ
ขอบคุณครับ
ตรงนี้เขาไม่มีไฟให้เราใช่ไหมครับ
ผมพยายามหาอยู่
เพื่อนๆครับ เรามาถึงแล้วครับสน.บางแก้วแต่ว่าตอนนี้มืดมืดมากผมก็พยายาม จะหาข่าวว่า
คนกันอ่ะ
น้องเราที่โดนเนี่ยมันเป็นเรื่องรายละเอียดยังไงฮะเดี๋ยวค่อยคุยไปพร้อมๆกันเลยครับ โอ้โหมันมืด มันมืดมาก มองไม่เห็นใครเลย
น่าสงสารน้องมาก น้องอยู่กันแค่3 คนเองอะเพื่อนๆรอเพื่อที่จะรอเป็นเพื่อนกล้องเพื่อที่จะไปศาลพรุ่งนี้
ตรง โอ้ย กระเป๋า
ไปศาลตอนกี่โมงครับ
นี่
ตำรวจบอกว่าประมาณ9 โมง 10 โมงครับพี่
โอ้เฝ้ากันเลยนะ
อ๋อ
ครับ
นี่ถ้าเรามีไฟสักดวงหนึ่งนะจะเหมาะมากเลยนะ
มันมืดมากเลยค่ะเพราะว่า
ไฟเสียครับพี่ไฟเสีย
ตำรวจเขาไม่เปิดไฟให้ กุ้งแล้วกุ้งมาอยู่รอน้องนานหรือยังเนี่ย
ก็ เมื่อคืนนอนที่สน.ทุ่งสองห้องแล้วก็วันนี้ไปอท
อ๋อ
พอได้ประกันตัวเสร็จปุ๊บบางแก้วก็ยัดต่อเลยยัดต่อเสร็จปุ๊บผมก็มานี่กันต่อ
ใครมีไฟฉายบ้างไหมเนี่ย
อันนี้เกิดจากอะไรอะปลาใสเหรอ
น้องแชร์โพสต์ครับ
โอ้ตาย
แชร์โพสต์
มันต้องยกเลิกได้แล้วนะ
เรื่องวัคซีนอะไรประมาณนี้ครับ
112
โอ
อืม้
ยยิ่งวัคซีนน่ะเดี๋ยวก็น่าเกลียดเลย ทุเรศที่สุดเลยนะ
หาทำอะไร
ไม่มองไม่เห็น
ทำไงดีวะ
อ๋อปรับไฟอ่ะ
คือ
ดึงลงมา
ทำไม่เป็นหรอกนะ
ลงที่ วันที่
ก็ต้องโดน
วันสุดแล้วอ่ะ
พรบคอมพิวเตอร์กับมาตรา112ครับ
ไฟอยู่ไหนล่ะ เดี๋ยวก่อน
เมื่อเช้าก็ประกันเมื่อตอนเย็นประกันไป200,000พรุ่งนี้ก็น่า
นี่ไฟ
ไม่ใช่อันนั้นมันแฟลช
จะ 200,000 อีกครับ
ไฟอ่ะ
ไม่ใช่ถ้าไฟมันจะเป็นตัวกลมๆอ่ะ
อะไรนะครับ จอย
ไหนวะ อันนี้เหรอ
มันไปฉาย
อันนี้มันไฟแฟลชนะ
เรา ไม่มีแสงเราก็
พี่เจ๊ป่ะ
พูดเลย
นี่
เพื่อนๆครับมันอยู่ในความมืดนะครับเราก็เลย
นี่ไง
ไม่ใช่เจ๊ที่มาเมื่อกี้ไง
อ๋อ พี่จอยอยู่กับผมมาทั้งวันตั้งแต่ที่โน่นแต่ว่าที่
วิธี ใช้งานตามที่คุณสมัคร
ไม่สามารถทำอะไรได้มากกว่านี้
นี่เหมือนยังไม่เห็นแกครับ แต่แกก็เหนื่อยด้วยเมื่อคืนแกไม่ได้นอน
มาแต่พี่ แต่เมื่อเช้า
แกอยู่กับพวกผมที่สนทุ่งสองห้อง
ว่าไงมันทำไม่ได้หรอกเดี๋ยวมันก็ไม่ได้อะไรหรอก
วันนี้พี่ป๊อกกี้มาไลฟ์ให้อ่ะ
มาครับ
เอาเราทำไง
ตอนแรกอยู่กัน10 กว่าคนครับแล้วก็น้องๆมันไม่ได้อาบน้ำกันเลยให้สลับไปอาบน้ำที่รามสองกันก่อน
เราก็เรียกเด็กไปคุยตรงสว่างกันนะ
ไม่
ครับ
พูดยากเลยนะผมคิดอยู่
มันมืดมากเลยค่ะ
ก็สรุปรวมว่า รอไปส่งสารพวกนี้ใช่ไหม
ใช่ครับไปส่งสารพรุ่งนี้
เราก็ได้จะได้หยุดไลฟ์แล้วเพราะว่ามันมืด
อ๋อเหรอ
มืดมากครับเพื่อนๆครับเพราะ เหตุผลเพราะว่าเราตามมาดู นะครับความเคลื่อนไหวและพอดีว่ามาเจอน้องกุ๊กเนี่ยเขาเป็น กลุ่มรามคำแหงอยู่แล้วเขามาดูแลเพื่อนอยู่แล้วนะครับ
อยู่ไหนเนี่ย
ขอบคุณเพื่อนๆ
เอายังไม่กลับบ้านอีกเหรอ
26 ท่านนะครับที่ ตามมาดูไลฟ์
ไลฟ์โพสอ่ะถึงว่า
ผมอยู่ครับนันนี้ครับก็ สรุปอีกครั้งหนึ่งว่าผมมาจากงานศพกันแล้วก็ดีทราบข่าวว่าน้อง
เลิกกี่โมง
กลุ่มรามนะโดนจับนะครับ112ผมก็เลยตามมาให้กำลังใจนะฮะ ก็
ไฟมันมีทางที่จะเปิดไม่ติด
เนื้อหารวมๆมีประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราพยายามถ้ามีไฟก็จะได้ไลฟ์ต่อถ้าไม่มีไฟก็คงจะต้องหยุดก่อน หรือยังไงดีเอ้า
ไลฟ์สดได้
ได้
อเล็ก
งั้นก็ตั้งที่สว่างเลยอ่ะ
เดี๋ยวผมช่วย พูดไหมครับพี่อเล็ก
ครับ ตรงนี้เห็นครับ หาข้อมูลหน่อย
ครับ ขอบคุณสวัสดีทุกท่านเลยนะครับขอบคุณแฟนเพจพี่อเล็กทุกๆคนเลยนะครับก็ผมน้องกุ๊กณัฐพงศ์นะครับจากเครือข่ายรามคำแหงเพื่อประชาธิปไตยนะครับตอนนี้พี่อเล็กและก็แม่ๆทุกๆท่านนะครับก็มาเยี่ยมน้องๆรามตอนนี้น้องก้องโดนขังอยู่ในคุกสน.บางแก้วนะครับก็น้องก้องโดนจับไป เมื่อวานนะครับตอน 11 โมงที่หลังรามข้อหา พรบคอมพิวเตอร์ และก็มาตรา 112 แต่ว่าเมื่อวานเนี่ยปอทเป็นคนจับ และพวกผมก็ติดต่อน้องก้องไม่ได้เลย น้องก้องหายไปตั้งแต่ 11 โมง ผมเจอน้องก้องอีกทีตอน 3 ทุ่มเนื่องจากตำรวจยึดโทรศัพท์ไม่ให้ติดต่อ และก็
อืม
การให้การรับบังคับเชิงให้น้องก้องรับสารภาพ เนื่องจาก พยายามบอกน้องก้องว่า ถ้าน้องก้องไม่รับสารภาพเนี่ยน้องก้องจะโดนคดีหนัก จะไม่มีงานมีการทำ จะ ต้องติดคุกอะไรประมาณนี้ครับ ซึ่งไม่ให้น้องก้องติดต่อทนาย และน้องก้องก็จำเบอร์ใครไม่ได้เลยนะครับ แล้วก็เมื่อคืนปอทเอาน้องก้องไปฝากขังไว้ที่สน.ทุ่งสองห้อง แล้วก็ เมื่อตอนเช้าเอาน้องก้องไปที่ปอทแล้วก็ video conference นะครับกับทางศาลอาญานะครับศาลอาญาให้ ตำรวจคัดค้านการฝากขัง แต่ว่าศาลอนุญาตให้ ฝากขัง แล้วก็วันนี้ประกันตัวน้องก้องได้ตอนเกือบ 4 โมงนะครับ ใช้หลักประกัน 200,000 บาทจากกองทุนราษฎรนะครับ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านเลย ขอบคุณทนายศูนย์ทนายสิทธิ์ แล้วก็ พอน้องก้องได้รับการประกันตัวจากปอทนะครับ น้องก้องตั้งใจว่า คือแม่น้องก้องรออยู่ข้างล่างนะครับ แม่ก็ น้องก้องบอกผมว่าลงมาน้องก้องเขากลัวแม่นะฮะเขา น้องก้องพ่อกับแม่แยกทางกันนะครับ แล้วก็พ่อเขาก็ป่วยติดเตียง แม่น้องก้องก็
อ๋อ น่าใช่
ทำงานนะครับ น้องก้องก็ทำงานเลี้ยงตัวเองด้วย แล้วก็น้องก้องก็ตั้งใจว่าลงมาจากที่ประกันตัวที่ปอทจะมากอดแม่ แต่ว่าบังเอิญเดินยังไม่พ้นประตูปอทเลยฮะ สน.
บางแก้ว
บางแก้วนะฮะก็ไปอายัดตัวน้องก้องต่อ
อายัดตัวต่อ
แล้วก็น้องก้องก็ยังไม่ได้เจอแม่วันนี้นะครับแล้วก็เมื่อกี้นะครับ ในชั้นสอบสวนก็2ข้อหาครับพรบคอมพิวเตอร์แล้วก็มาตรา 112 พรุ่งนี้ประมาณ 9 โมง 10 โมงนะครับตำรวจจะพาน้องก้องไปที่ศาลจังหวัดสมุทรปราการ เราก็จะยื่นหลักทรัพย์เหมือนเดิมนะครับ เท่าที่คุยกับพี่ๆกองทุน แล้วก็ศูนย์ทนายสิทธิ์ก็จะยื่นหลักทรัพย์ประมาณ 200,000 บาทในการประกันตัวน้องก้องนะครับ แต่เรายืนยันตั้งแต่เมื่อวานนะครับว่าน้องก้องไม่สมควรมาโดนคดีแบบนี้ ไม่มีใครสมควรต้องมาติดคุกหรือต้องประกันตัว 200,000 เพราะคดีทางการเมืองซึ่งเห็นต่าง แค่การเห็นต่างไม่มีใครสมควรต้องมาโดนแบบนี้ แล้วก็เรายืนยันมาตลอดว่าเราต้องยกเลิกมาตรา 112 นะครับ ไม่นั้นนะครับ ฝั่งเผด็จการก็จะเอามาตรา 112 มายัดเยียดให้คนเห็นต่างแบบนี้ เมื่อวานปอทเป็นเจ้าภาพนะครับ ส่วนวันนี้คนที่แจ้งความจริง คดีวันนี้ครับ คนที่มาแจ้งคือนายศิวพันธ์ มานิต ตกุลนะครับ ซึ่งเป็นใครก็ไม่รู้ แต่เท่าที่ผมเช็คใน Facebook ใน Google เขาคือคนที่แจ้งความคนที่โดน 112คนที่พูดเรื่องนี้ไปทั่ว ซึ่งเขาคือเนี่ยนี่คือข้อเสียของมาตรา 112 นะครับ คุณศิวพันธ์เนี่ยไม่รู้เป็นใครมาจากไหน ไม่ได้เป็นคู่กรณีกับน้องก้อง ไม่เคยโกรธไม่เคยอะไรกับน้องก้อง
คล้ายๆกับเน่งน้อยนะ
ครับผมแต่แจ้งความคนอื่นเขาไปทั่วนะครับ ลองไป search ดูนะครับ นี่ผมถือว่าผมเห็นมาจาก บัญชีการจับกุมของตำรวจว่าคุณศิวพันธ์เป็นคนไปแจ้งความ ซึ่ง คุณศิวพันธ์กับน้องก้องก็ไม่เคยเจอกันแล้วไปแจ้งความจับน้องก้องไปแจ้งเป็นผู้เสียหายแล้วตำรวจก็ต้องดำเนินการ นะครับก็ นี่คือสิ่งที่สำคัญที่เราต้องยกเลิกมาตรา112หรือแก้ไขนะครับไม่นั้นมาตรา112จะเป็นมาตราที่ทำร้ายผู้เห็นต่างนะครับก็ขอบคุณทีมงานพี่อเล็กขอบคุณแม่ๆทุกๆท่านนะครับที่มาเยี่ยมน้องๆเครือข่ายรามเมื่อคืนเราก็นอนที่สน.ทุ่งสองห้องคืนนี้เราก็มานอนที่สน.บางแก้วเมื่อกี้น้องๆก็สลับสับเปลี่ยนกันไปอาบน้ำนะครับเพื่อมาอยู่เป็นเพื่อนน้องก้องเราจะไม่ปล่อยให้เพื่อนเราโดดเดี่ยว นอนคนเดียวเรานอนเป็นเพื่อนน้องก้องนะครับแล้วก็ขอบคุณทีมงานพี่อเล็กนะครับซึ่งน้ำใจนะครับตั้งแต่ชุดพี่ทนายอานนท์ชุดไผ่ชุดพี่เอมี่ทุกๆคนอยู่ในเรือนจำนะครับผมยอมรับน้ำใจทีมงานพี่อเล็กทุกคน อยู่หน้าเรือนจำทุกวันไม่ยอมเหน็ดยอมเหนื่อยนี่ผมนับถือน้ำใจจริงๆว่าผมก็ทำไม่ได้เหมือนพี่อเล็ก
เหนื่อย
ผมทำไม่ได้อย่างพวกพี่ๆแม่ๆทุกๆคนที่ไปอยู่หน้าเรือนจำและ
ครับ
เสียสละอย่างมากนะครับก็ฝากเป็นเพจพี่อเล็กและก็ทีมงานพี่อเล็กทุกๆคนนะครับที่ อยู่ด้วยกันมาตลอดนะครับแล้วก็วันนี้ขอบคุณพี่อเล็กกับทีมงานนะครับที่มาเยี่ยมน้องเครือข่ายรามครับขอบคุณครับ
เราจะไม่ทิ้งกันค่ะ
เราไม่ทิ้ง
ครับ
ขอบคุณน้องกุ๊กรามคำแหงนะครับ
กันจ้าเราคือพี่น้องกันนะกุ๊ก
ครับผมขอบคุณ
คงจะกระจ่างแล้วนะครับแล้วพรุ่งนี้เราก็จะติดตามความเคลื่อนไหวไปทีละขั้นตอนนะครับพรุ่งนี้เราก็ติดตามข่าวกันใหม่วันนี้
ครับผม
ผมก็ให้ดู รอบๆนะครับแล้วผมก็จะหยุดไลฟ์แล้วครับเพราะว่าเราได้เนื้อหากระจ่างจากน้องกุ๊กนะครับ แล้ว
แล้ว
นะครับเพื่อนๆครับ
กล้องเนี่ยได้เซ็นอะไรกันไหม
แค่นี้ก่อนนะ
ก็เมื่อวาน
เนี่ยมองรอบๆนะครับมืด
ไม่ได้เจอทนายเลยแต่ว่าเนี่ยเป็นเรื่องที่พวกเราหนักใจกันว่าทนายเขาก็กลัว
นะครับ โอเค
ก็ไม่รู้
ไปแล้ว
นาทีครับ
บ๊ายบาย
ก็รับสารภาพ
กลัวกันกลัว
คือ ไม่เห็น
ถ้าเซ็นไปไม่ใช่
แต่ว่าเมื่อวานคดีเมื่อวานมันให้ประกัน